ไปดูกันต่อครับศิลปินชาวฝรั่งเศสนำผลงานตุ๊กตาแพนด้า 1,600 ตัว มาจัดแสดงที่สนามบินฮ่องกงเพื่อสนับสนุนการอนุรักษ์แพนด้า
เป็นตุ๊กตาแพนด้าที่ทำจากกระดาษนะคะ ก่อนหน้านี้เราเคยนำเสนอแล้ว เพราะว่าแพนด้าทั้ง 1,600 ตัวเนี่ยตระเวนไปอยู่ตามจุดต่างๆทั่วโลกค่ะ เพื่อที่จะกระตุ้นเรื่องของการสนับสนุนการอนุรักษ์สัตว์ป่านะคะ เป็นผลงานของศิลปินชาวฝรั่งเศสค่ะ โครงการแบบนี้เริ่มขึ้นมาตั้งแต่ปี 2008 นะคะ ได้แรงบันดาลใจมาจากโลโก้ของกองทุนสัตว์ป่าโลกหรือว่า
โอ้โห
WWF ตัวเลข 1,600 ตัวก็คือตัวแทนของแพนด้าที่ตอนนี้ยังหลงเหลืออยู่ในป่า ว่ากันว่ามีแค่ 1,600 ตัวเนี่ยนะคะ ศิลปินชาวฝรั่งเศสท่านนี้ก็ตระเวนเอาตุ๊กตาแพนด้าซึ่งทำจากกระดาษนี้ไปแสดงมาแล้วหลายเมืองทั่วโลกค่ะ จ้างผลิตในไทยนะคะ แล้วก็เป็นงานฝีมือที่ทำขึ้นทีละตัว
โอ้ จ้างผลิตในไทยด้วยนะครับ
ใช่ แล้วเป็นงานฝีมือด้วยแต่ละตัวเขาจะไม่ซ้ำกันนะคะ แพนด้าทั้ง 1,600 ตัวนี้จะถูกนำไปจัดแสดงตามสถานที่สำคัญสำคัญ 10 แห่งทั่วฮ่องกงค่ะ จะตระเวนไปเรื่อยๆ จนถึง 21 มิถุนายนนี้นะคะ จากนั้นก็จะขายก็ราคาตัวละ 200 ถึง 450 ดอลลาร์สหรัฐ รายได้ส่วนหนึ่งก็จะมอบให้กับ WWF เพื่อใช้ในงานอนุรักษ์สัตว์ป่าต่อไปค่ะ
นี่
6月19 號
แหมน้องๆคงชอบแน่ๆภาพอย่างนี้
12 點鐘晏晝2點嘅話，
ตอนนี้อยู่ที่สนามบินฮ่องกงนะคะ
即係製作16,000隻熊貓之後咧，
โอ้โห ผลิตจากเมืองไทยด้วยเนี่ยสำคัญ
ใช่คนไทยเป็นคนผลิตค่ะ
A doctor can pick them up at PMQ.